สามโคกเรดิโอ
คุณหมอคะ <laughs> ไม่ดีเลยว่ะเวลาพูดเองเนี่ยคุณหมอคะ เราเคยเห็นข่าวที่ว่าหมออ่ะที่เป็นหมอผ่าตัดอาจจะเป็นหมอศัลยกรรมเลยนะครับที่เขาลืมอุปกรณ์ไว้ในท้องคนไข้อ่ะ คือฟังดูมันเฮ้ยมันมีจังหวะไหนที่ทำให้เราสามารถไปลืมกรรไกรหรืออะไรอยู่ในท้องคนไข้ได้มันเป็นไปได้ด้วยเหรอครับ
คุณหมอ
เป็นไปได้แหละ
อาจจะผิดก็ได้นะ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เห็นมาจากอินเทอร์เน็ตน่ะ ก็คือ <laughs> ปกติแล้วอ่ะหมออ่ะไม่มีทางจำได้หรอกว่าใส่อะไรอ่ะเข้าไปบ้างหรือว่าใช้อะไรบ้างนึกออกปะหมายถึงว่า เวลาเขาผ่าตัดอ่ะเขาโฟกัสอยู่กับจุดที่ผ่าว่าแบบ เลือดจะทะลักไหมเส้นนี้มันจะทับเส้นนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันจะมีหน้าที่หนึ่งที่เป็นคนนับว่าตอนเนี้ย มีกี่ชิ้นอยู่ในท้อง ซึ่งถ้าคนนั้นนับผิดอ่ะตอนเอาออกอ่ะ มันก็จะผิดไปด้วย จริงจริงปะ
อ้าว
<laughs> ตอนนี้
<laughs> เขาเข้าใจเราปะคือหมายถึงอันเนี้ยเราเราไปอ่านมา
คนช่วยนับอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้ย ทำเออทำไมถึงเป็นไปได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันจะมีคนนึงที่ทำหน้าที่นับคือเหมือนกับว่าสุดท้ายสมมติว่าแบบดันเป็นพี่แอนอะแล้วพี่แอนดันนับผิดว่าอ่ะคีมหนึ่งมีดสองตัวถ่างสามอย่างเงี้ยตอนนี้มีสามชิ้นครับมีชิ้นที่สี่เป็นผ้าก๊อซแต่ลืมนับ
อืม
พอเอาออกปุ๊บอ๋ออ่ะโอเคเอาออกหนึ่งสองสามครบแล้วก็เย็บปิดไปเลยก็เลยก๊อตไว้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นเรื่องที่มันเกิดแล้วมันจะมีปัญหาเยอะเนาะคือมันจริงๆมันก็เป็นผลข้อเสียต่อตัวคนไข้นั่นแหละมันก็เลยเกิดกระบวนการหลายอย่างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาอะไรเงี้ย อืม ก็อย่างที่ที่แนทพูดมาก็ก็พูดถูกต้องก็คือจริงๆอ่าจะมีคนที่ช่วยคุณหมอนับว่าอุปกรณ์ครบหรือเปล่าอืมเช่นผ้าก๊อซใช้ไปกี่ใบแล้วตอนเอาออกมาเนี่ยออกมาครบทุกใบหรือเปล่าซึ่งซึ่งโดยปกติหน้าที่นั้นอาจจะเป็นหน้าที่ของคุณพยาบาลที่ช่วยผ่าตัด อืม แต่มันก็มีอีกที่คุณพยาบาลก็แบบลืมอีกเหมือนกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีคุณพยาบาลที่อยู่ที่ไม่ได้ช่วยผ่าตัดแต่อยู่แถวนั้นก็จะต้องมาเป็นสักขีพยานว่าเฮ้ยครบจริงๆนะช่วยกันนับด้วยอะไรประมาณอย่างนี้ เหมือนกัน ต้องจำต้องถึงขนาดเข็มด้วยนะอ่าบางทีเข็ม ซึ่งมันอันเล็กเนาะอืมเข็มครบหรือเปล่าลืมเข็มก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเข็ม ลืมเข็มมันก็มันก็ผิดเหมือนกันบาง ซึ่งบางอย่างมันเข็มมันอันเล็กเนาะมันอาจจะมองยากด้วยซ้ำอะไรขนาดนั้น
คือเข็มคือเข็มก็เป็นได้ทั้งเข็มฉีดยาแล้วก็เข็มเอ่อเข็มเย็บเออ
เข็มคล้ายๆเข็มเย็บผ้าอย่างนั้นอืมคล้าย
เออ คือหมายถึงว่าเข็ม
งองอ
ใช่ที่เป็นโค้งๆอืม
ที่เป็นโค้งๆเหมือนเหมือนคล้ายๆเบ็ดอ่ะคล้ายๆเบ็ด
อ่าใช่คล้ายๆเบ็ดอ่า
เออแล้วก็บางทีบางทีหมอผ่าตัดเขาก็จะใช้แบบเหมือนพวกเข็มฉีดยาช่วยช่วยดึงช่วยดึงหรือช่วยขัดเส้นอะไรบางอย่างดึงมันขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เอ่อหนีบไว้อย่างนั้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องนับด้วยอืม
ใช่ทุกอย่างต้องครบทุกอย่างต้องครบถ้าไม่ครบก็คือต้องหาจนกว่าหาจะหาได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ เออ
แล้วก็ก๊อซ
ไปหยิบมาจากตู้
ก๊อซเนี่ยปกติก๊อซที่ใช้ซับเลือด <laughs> ก๊อซที่ใช้ซับเลือดจะเป็นก๊อซที่มีเส้นใยพิเศษที่เอ็กซเรย์ผ่านได้ อืม
อืม
เข้าใจไหมคือว่าถ้าก๊อซปกติมันก็เป็นผ้าเฉยๆเนาะอืม
ทึบ ต้องต้องทึบเอ็กซเรย์ดีวะต้องทึบเอ็กซ
อ่าฮะ
อ่า
เรย์
เอาโทษทีโทษทีก็คือเป็นเป็นเป็นก๊อซที่มันเอ็กซเรย์เราเห็นนะพูดง่ายๆก็ต้องมีเส้นใย
เออ อ่
อ่าอ่า
ที่มันที่มันมองเห็นจากเอ็กซเรย์ได้จะไม่จะไม่ใช้ก๊อซที่เป็นก๊อซปกติไว้แปะแปะแผลเนาะระหว่างผ่าตัดอืมเพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดลืมจะได้เอ็กซเรย์เห็นว่าเฮ้ยอยู่ข้างในตัวคนไข้จริงๆนะอะไรประมาณอย่างนี้
า
ซึ่งมันก็เกิดกรณีมาแล้วอะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าเอาเย็บปิดไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าหายก๊อซหายไปไหนแผ่นหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปเอ็กซเรย์ดูว่าค้างอยู่ในตัวคนไข้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้น อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้คนไข้มีสติยัง
อาจจะยังดมยาสลบอยู่ส่วนใหญ่ก็คือยังยังไม่ทันเลิกคือคือถ้าเกิดนั้นก็จะได้เปิดกลับมาเอาเอาออกคืนให้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อ๋อโอเค อืมอืม
มีคำถามไออุปกรณ์ทุกอย่างก่อนเราเอามาใช้กับคนไข้อะเราก็ฆ่าเชื้ออะไรแบบอย่างดีแล้วเนาะรวมถึงมือหมอทุกอย่างมันแบบฆ่าเชื้อ
ใช่ใช่
แต่ทำไมเวลาเอาไปลืมไว้ในท้องอะมันก็ยังเน่าอยู่ดีอะ
อ๋อมันอยู่นานแหละอืมมันอยู่นาน คือจะไม่เน่าก็ได้นะบางอย่างมันก็ไม่เน่านะบางอย่างถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีเชื้อโรคอ่ะมันก็ไม่เน่าแต่ถ้าอยู่ในท้องส่วนใหญ่ท้องคนเรามันก็ไม่ได้
แต่
มันนึกสภาพคือเราเราเปิดเราแหวกแผลเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเชื้อโรคที่อยู่รอบๆแผลได้อย่างเงี้ยเหมือนกัน โดยเฉพาะเชื้อ
แต่ว่าเราก็มีอุปกรณ์เสริมที่ใส่เข้าไปในตัวเราทิ้งไว้เลยนี่พวกแบบน็อต
อืม ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยทำไมไอ้พวกนั้นไม่เห็นเน่าแต่ว่ากรรไกรมันเน่า
<laughs> กรรไกรเนี่ยมันจริงๆถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่แบบนั้นมันอาจจะไม่เน่าเหมือนกันคิดว่าอืมถ้าไปอยู่ในที่ที่มันที่ที่มันสะอาดจริงๆอะไรเงี้ยอืมอย่างเข็มเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเน่าอืมเป็นต้นแต่ว่า
อืม
บางทีมันไม่ได้อยู่ในที่ที่มันสะอาดจริงนี่เช่นไปอยู่ในปะมดลูกอย่างเงี้ยหรือเช่นไปอยู่ใน อ่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องเน่าแน่ๆหรือว่าไปอยู่ตาม
ลำไส้
แต่ถ้าเป็นในช่องปากหรือช่องอะไรนี้ซึ่งมันก็มีเชื้อโรคอยู่แล้วแน่นอนอะไรประมาณนี้อืม
คือบางทีมันอยู่มันไม่ได้แบบไปอยู่เฉยๆมันอาจจะแบบไปเบียดเนื้อเยื่อแล้วมันทะลุกันอะไรกันมันก็แบบ
ระคายเคืองอะไรอย่างนี้ด้วยปะ
อ๋อ
ด้วยอืม
มันเลยทำให้แบบร่างกายมันสร้างอะไรสักอย่างต่อต้านพริชขึ้นมา
ด้วยด้วยเป็นไปได้อืม
คือตะกี้กลับมาที่เคสนิดนึงที่ต้องเข็นไปเอ็กซเรย์ก็คือสมมติแบบอ่ะผ่าตัดเสร็จสิ้นกำลังจะปิดแผล
อืม
ถอดก๊อซถอดอะไรทำไมมันไม่ครบวะแล้วก็วิ่งหากันควานหากันจนแบบเฮ้ยไม่เจอจริงๆว่ะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็เลยแบบอ่ะปิดแผลชั่วคราวเข็นไปห้องเอ็กซเรย์ดูที่มันอยู่ตรงไหนอย่างนี้เหรอ
อืม อ๋อไม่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 อาจจะไม่อย่างนั้นก็ได้
ใช่ ส่วนใหญ่เขาเอ็กซเรย์ที่ตรงนั้นเลยอืมเข็ม
คือเอ็กซเรย์ที่ โอ อาร์เลยก็มีก็คือมันจะมีเครื่อง
อืม
portable หรือไม่งั้นก็อีกอีกอย่างเราเรียกว่าเครื่องเครื่องฟลู
อ๋อ
เออ
อืม
ปกติปกติถ้าเป็นถ้าเป็นเวลาผ่า
เครื่องเอ็กซเรย์แหละ
เออก็เครื่องเอ็กซเรย์อะคือปกติเวลาที่แบบหมอหมอกระดูกผ่าเงี้ยเออพอพอสมมุติว่าอย่างเช่นพอพอผ่าจัดกระดูกเสร็จละโอเคอะที่ตรงตรงหน้ามันเป็นอย่างนี้ละแต่ว่าบางทีบางที กำลังใกล้จะปิดแผลละเราก็แบบว่าอาจจะต้องต้องดูอีกนิดนึงว่าแบบถ้าสมมติว่าเย็บเย็บตรงนี้ปิดขึ้นมาแล้วกระดูกมันจะเคลื่อนหรือเปล่าก็ลองเย็บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จปุ๊บอ่ะฉายเอ็กซเรย์ปึ้งขึ้นจอทีนึงอ่ะโอเคอ่ะมันยังอยู่อ่ะปิดแผลได้เป็นต้น
อืม
เออ
คือ
อ๋อ
ก็จะใช้ไอ้เครื่องเนี้ยบางทีบางทีใช้ใช้เครื่องเนี้ยช่วยอืม
คือการลืมของไว้ในผู้ป่วยเนี่ยถือว่าเป็นความ ความความเสี่ยงที่รับไม่ได้เนาะได้รับไม่ได้ไม่ไม่ควรจะต้องมีอะไรติดค้าง
ร้ายแรงร้ายแรง
ไปอืมถือว่าถ้าในตามหลักของพวกโรงพยาบาลที่เขาทำเรื่องคุณภาพของโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ถือว่ารับไม่ได้อืม นั่น
คือต้องเป็นศูนย์เลย
ต้องเป็นศูนย์เลยถูกต้องครับ
ต้องเป็นศูนย์
อืมอืม ซึ่ง
คือคือเราจะนับเป็นเคสก็ต่อเมื่อแบบ
มันก็ยังเจออยู่ว่า
คือคือเราจะนับเป็นเคสก็ต่อเมื่อแบบ จบ operation แล้วดันยังพลาดถูกปะแต่แ
ใช่ใช่ต้อง
อืม
ต่การระหว่างผ่าไปแล้วแบบก๊อตหายเนี่ยน่าจะเรื่องปกติใช่ไหม
ถ้าเจอระหว่างยังอยู่ในห้องผ่าตัดที่ตะกี้บอกว่ายังมีเอ็กซเรย์ก็คือมันยังไม่ถึงระดับที่
อ่าอ่า
อ่ายังยังอยู่ที่คือมันก็ไม่ดีแต่มันมันจะมีเลเวลอยู่ว่าระดับไหนยอมรับไม่ได้
ใจเข้าใจ
อันนั้นยังพอรับได้แต่ต้องต้อง
เข้าใจเข้าใจ
ต้องต้องมีการเตือนเหมือนกันว่าคราวหน้าทำไมถึงไปลืมลืมช่วงเวลาไหนหรือทำอะไรอยู่ถึงได้ลืมได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าจนถึงคนไข้กลับไปที่วอร์ดแล้วแล้วไปเจอตรงนั้นน่ะอันนั้นก็คือถือว่ารับไม่ได้อืม
เรื่องใหญ่
อืม
มีคำถาม
แต่มันก็ อืม
ถ้ากลับไปที่วอร์ดเราเจอเราต้องออกมาเปิดใหม่ใครจ่ายค่าผ่าตัดรอบที่เปิดอ่ะ
ก็โรงพยาบาลก็ต้องแอบสอบนะครับแบบนี้
บานดิ อืม
<laughs> แล้วก็แล้วก็ไม่รู้จะไปไล่เบี้ยยังไงกันต่อก็ว่ากัน
เอองั้นงั้นขอให้
เหมือน
ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งไอ้ระหว่างที่เรากำลังผ่าตัดแล้วแบบทุกอย่างมันมันรุมมาตุ้มเนี่ย มันหาไม่เจอเลยเหรอครับ <chuckles> หรือว่าถึงเวลาก็แบบผ่าปิดเอ้ยก็ปิดแผลแล้วอะไรเงี้ยคือหรือว่าของมัน
มัน หาไม่
ข้างในมันมั่วไปหมดเลยหรือว่ายังไงฮะ
อืมบางทีมันมันสมมติเข็มเงี้ยลุงแอนเข็มมันอันเล็กมากเลยอะคือเข็มนึกสภาพเข็มขนาดประมาณหนึ่งเซนแล้วก็อันเล็กๆประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็น
อ้อ อ่า
มันบางๆนะเข็มเข็มเย็บคนไข้มันไม่ได้เข็มใหญ่ อืมมันเข็มเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะหลุดหล่นไปตรงไหนก็ได้หรือที่เจอบ่อยก็คือหล่นลงพื้นไว้แล้วก็พื้นมันเป็นพื้นหินขัดนึกสภาพพื้นโอโอห้องผ่าตัดเนี่ยมันพื้นหินขัด
อ่า
แล้วก็มองงมเข็มอยู่ในพื้นพื้นที่เป็นลายหินขัด อย่างเงี้ย
โอ้โห
มันก็จะแบบ มันอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยหาไม่เจอหรือบางทีเข็มมันเล็กมากเข็มที่เย็บบางทีบางที่อะนะซึ่งมันเล็กมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะ
ตาลาย
เข็มมันเด้งอ่ะมันถึงว่านึกภาพนึกภาพเพราะเข็มมันเล็กต้องต้องใช้อุปกรณ์จับเข็มแล้วเข็มมันเด้งออกจากอุปกรณ์นั้นแล้วไม่รู้เด้งไปตรงไหนอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเด้งออกไป ที่พื้นแต่ไม่รู้พื้นตรงไหนพื้นโอ
อ่า
อาร์ ก็ใหญ่มากอย่างเงี้ย
คือ
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเด้งเด้งเด้งลงแผลหรือว่าเด้งเด้งออกไปที่
เออเด้งไปตรงไหนวะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยอืม
เออ คือคือเขาเขาจะใช้เหมือนเหมือนครีมจับเข็มอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ก็จะแบบ ใช่ใช่
ใช่ใช่
อ่าแล้วมันก็มีจังหวะที่มันแบบอ่ามันมันไม่มันไม่ลงร่องแล้วมันก็ปุ๊ดใช่ไหม
ที่จับ เออใช่จังหวะแบบนั้นแหละอืมอันนั้นคือหายนะมากเลยเพราะต้องเสียเวลากับการงมเข็ม
เออ เออ
<laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับการผ่าตัดแต่ทำหายไปไหนวะ
อ่า
อะไรประมาณอย่างนี้
คือถ้าคือถ้าถ้าถ้าผู้ป่วยอยู่ตรงนั้นแล้วได้ยินหมอก็จะเป็นเสียงแบบอุ้ยหรือแบบเชี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เฮ้ยเขาว่าอุ้ยตอนที่โดนผ่าตัดนี่น่ากลัวมาก
ไม่ไม่เรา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 ไม่พูดคำหยาบ
อ๋อครับครับ
นึกออกเลยนึกออกเลยเวลาแบบ เวลาไปหาหมอฟันอะ ทำทำอยู่แล้วมีเสียงอุ้ย
เคย
เป็นจังหวะที่นรกที่สุดแล้วอะ
มี มีเพื่อนเราตอนเป็นหมอฟันน่ะแล้วมันก็มาเคยมาเล่าประสบการณ์การทำฟันเราเราเป็นแบบยังเป็นนักศึกษาแต่ได้ลองทำฟันคนไข้จริงๆอ่ะอืมแล้วมัน
อืมอืม
มันก็มีวัสดุอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นน้ำอะไรของมันอ่ะแล้วมันดันไหลไปโดนเนื้อที่เป็นเหงือกอ่ะ เออ
อ่า
แต่มันก็เลยถามคนไข้ว่าเจ็บไหมคะคนไข้ก็ดันแบบตอบอย่างจริงใจว่าเจ็บอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าอดทนนะคะเพราะมันก็บอกว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ถามว่าเจ็บไหมก็คือกูก็หยุดให้มึงไม่ได้หรอเจ็บไหมคะเจ็บอดทนนะคะ
คือไปหาหมอฟันเนี่ยความความความแบบความชิบหายอะสังเกตง่ายมากมีอยู่สองอย่างหนึ่งคือไอเสียงอุ้ยนี่แหละอย่างที่สองคือถ้าหมอกำลังคุยละครคุยอะไรอยู่คุยไปเรื่อยๆอะแล้วอยู่ๆบทสนทนาแม่งเงียบสนิทอะนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละรู้เลยความชิบหายเริ่มบังเกิดแล้ว อยู่ๆคุยคุยคุยจ้อแจ๊จ้อแจ๊จ้อแล้วแล้วก็เงียบไปดื้อๆนั่นแหละ อืมอืม
สนุกดี ครับก็ประมาณนั้นแหละ สวัสดีครับ
ถ้าสรุปก็คือเกิดเกิดไม่บ่อยไม่ต้องกังวลไปแต่ก็มีโอกาสเกิด
ใช่แต่ว่าโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานดีก็จะไม่เกิดครับก็จะมีกระบวนการในการป้องกันหลายชั้นครับ
อืมคือ อืม
โอเคครับ
บาย